สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 2 แล้วก็เนื้อหาคณิตศาสตร์ 1 เรื่องนะผลการแปลง Laplace เรียนกันในสาขาวิศวะ สาขาวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็จะพูดเปรียบเทียบให้เห็นว่าผลการแปลง Laplace นะผลการแปลงอนุพันธ์ ผลการแปลงอินทิเกรตนี่เรียกชื่อให้สอดคล้องกัน จริงๆก็คืออนุพันธ์ที่เรียนกันใน ชั้นม.ปลายนี่แหละอนุพันธ์อินทิเกรตแบบนักเรียนม.ปลายนะแต่เรียนสูงขึ้นบางทีเขาเรียกตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์นะตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์ผกผันนะการอินทิเกรตผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกันเนี่ยมีคำว่าผลการแปลง Laplace เฉยๆแล้วก็ผลการแปลง Laplace ผกผัน อ่ะมาดูกันว่าผลการแปลง Laplace คืออะไร อนุพันธ์นะเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นม.ปลายแล้วอันนี้คือบทนิยามของอนุพันธ์ ลิมิตเดลต้า x เข้าใกล้0 fx บวกเดลต้า x ลบด้วย fx หารเดลต้า x พอลิมิตมีค่าสูตรนะอยู่ในเทอมของตัว x บรรทัดนี้เนี่ยพูดในแบบนักเรียนม.ปลายเนี่ยนิสิตที่เรียนแคลคูลัส1ก็ใช้บทนิยามตัวนี้เรียนสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะเขามองว่าตัว d เนี่ยส่งฟังก์ชัน fx ไปเป็นฟังก์ชัน gx ก็คืออนุพันธ์ที่เราเรียนกันในชั้นม.ปลายนี่แหละแล้วเขียนแบบย่อว่า d วงเล็บ f ไปที่ g ก็ความหมายว่า d ส่ง f ไปเป็นอนุพันธ์ของมันเรียนสูงขึ้นเขาเรียกตัวดำเนินการเนี่ยเรียกแบบเด็กนักเรียนก็อนุพันธ์ธรรมดานี่เองพอมาในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยผลการแปลง Laplace คืออะไร คือฟังก์ชัน L โดเมนคือเซตของฟังก์ชันพิสัยคือเซตของฟังก์ชันนิยามการส่งค่าคืออะไรก็ถ้าเรามี fx อยู่ fs กำหนดสูตรเป็นอะไร อินทิเกรตจาก 0 ถึง infinite e กำลังลบ sx fx dx อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x อินทิเกรตเสร็จแล้วเหลือตัว s ตัวเดียวก็แปลว่าสูตรนี้ขึ้นอยู่กับ s แล้วก็มองว่า f ตัวใหญ่เป็นฟังก์ชันของ s ตัวเล็กเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันก็คือผลการแปลง Laplace เป็นฟังก์ชัน ส่งฟังก์ชันไปเป็นฟังก์ชันนะพูดง่ายๆแค่นี้ พูดชื่อยากๆขึ้นนิดว่าผลการแปลง Laplace ส่งค่าได้ถ้าอินทิกรัลไม่ตรงแบบอันนี้ลู่เข้าขอพูดง่ายๆนะส่งฟังก์ชันไปเป็นฟังก์ชันอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นนะ d ตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์ L ตัวดำเนินการผลการแปลง Laplace การหาค่านะอันนี้เรียนแบบยากคือหาด้วยบทนิยาม fx เท่า x กำลัง2โดยบทนิยามออกมาเป็น 2x อันนี้นักเรียนม.ปลายอ่านรู้เรื่องแล้วเนี่ยไม่อ่านให้ฟังทุกบรรทัดเนี่ยเน้นว่าส่งฟังก์ชันนี้ไปเป็น 2x เนี่ยเขียนแบบย่อก็ dx กำลัง2เท่ากับ 2x d ส่ง fx มีสูตรเป็นแบบนี้ไปเป็นฟังก์ชัน gs เท่ากับ 2s ผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกันนะ fx เท่ากับ x กำลัง2อินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้นะลู่เข้าสู่อะไรลู่เข้าสู่2ส่วน s กำลัง3ต้องมีความรู้แคลคูลัส1เรื่องอินทิกรัลไม่ตรงแบบคลิปนี้แนะนำให้รู้จักผลการแปลง Laplace แนะนำว่าหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 2 เขียนไว้ให้ดูละเอียดกว่านี้ เปรียบเทียบอันถัดไปนะนักเรียนม.ปลายเรียนอนุพันธ์เสร็จแล้วก็ท่องจำสูตรกัน diff ค่าคงตัวเป็น 0 diff x กำลัง n n x กำลัง n ลบ1 e กำลัง x diff แล้วได้ตัวเดิม อันนี้แคลคูลัส1แล้วนะ diff log ได้อะไร sin cos นะก็มีทั้งม.ปลายทั้งแคลคูลัส1เนี่ย เรียนอนุพันธ์แล้วก็ท่องจำสูตร ผลการแปลง Laplace เหมือนกัน เรียนเสร็จแล้วก็ท่องจำสูตร ส่ง 1 ไปไหนไปที่ 1 ส่วน s ส่ง e กำลัง ax ไปที่ไหนไปที่ 1 ส่วน s ลบ a ถ้าสนใจการพิสูจน์เนี่ยก็มีคำแนะนำก็คือไปอ่านการพิสูจน์สูตรผลการแปลง Laplace ในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 2 หรือไม่ก็ไปดูคลิปที่ทำไว้ให้นะทำไว้ให้หลายคลิปเหมือนกันนะ เรียกว่าครบหลักสูตรของผลการแปลง Laplace เปรียบเทียบอันถัดไปอนุพันธ์นะเรียนมาตั้งแต่ชั้นม.6 นะมีคุณสมบัติเชิงเส้น อนุพันธ์ของ c1f บวก c2g เนี่ยค่าคงตัวดึงออกมา diff f ค่าคงตัว c2 ดึงออกมา diff g แล้วก็ใช้คุณสมบัติใช้กันจนลืมว่าอันนี้คือคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนม.ปลายก็ทำกันบรรทัดนี้เขาไม่เขียนหรอก 3x diff ได้ 3 4x กำลัง 3 ได้ 12 x กำลัง 2 ลืมไปแล้วว่าเป็นคุณสมบัติเชิงเส้น แต่อันนี้พูดเปรียบเทียบให้เห็นนะ ผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกัน มีคุณสมบัติเชิงเส้น LAF บวก BG ก็เป็น AFS บวก BGS นะเวลาส่งค่าก็ C ดึงออกมาส่ง 1 ไปไหนไปที่ 1 ส่วน S 2x ดึง 2 ออกมาส่ง x กำลัง 1 ไปที่ไหน ท่องจำสูตรได้ก็ส่งไปที่ 1 ส่วน s กำลัง 2 3 ดึงออกมาท่องจำสูตรได้ส่งไปไหนส่งไปที่ 2 ส่วน s กำลัง 3นะเรียนสูงขึ้นเนี่ยบรรทัดนี้มาเป็นบรรทัดนี้ทำได้ทันทีเหมือนกับท่องสูตรอนุพันธ์เนี่ยเหมือนกับตอนที่เราอยู่นักเรียนชั้นม.6 อ่ะจากตัวนี้เนี่ยไม่มีใครเขียนหรอกตอนสอบตัวนี้นะมาที่นี่เลย ในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ก็เหมือนกันนะมีแต่ตัวอย่างแรกๆนะที่ทำละเอียด2บรรทัด ถัดไปก็จากนี่มาที่นี่ ประโยชน์เล็กน้อยนะอนุพันธ์ ช่วยในการหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง x กำลัง2ลบ 2x พาราโบลาหงาย เส้นสัมผัสที่จุดหายังไงก็หาความชันก่อน ความชันที่ x เป็น 4 แล้วก็แทนค่าสู่สมการเส้นสัมผัส ผลการแปลง Laplace เนี่ยนะ ตัวอย่างง่ายๆก็คือเนี่ย อินทิกรัลตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เนี่ยนิสิตที่เรียนวิชาแคลคูลัส1นะ กว่าจะเรียนหัวข้อนี้นะต้องรอเกือบสัปดาห์สุดท้ายกว่าจะหาค่าได้ อินทิกรัลไม่ตรงแบบ แต่พอมาเรียนเรื่องผลการแปลง Laplace เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเท่านั้นเอง x กำลังสองถูกส่งไปที่ไหน ถูกส่งมาที่ fs ท่องจำสูตรได้ x กำลังสองส่งไปที่2ส่วน s กำลัง3เพราะฉะนั้นถ้าแทน s ด้วย 4 อันนี้ก็แทน s ด้วย4สิได้คำตอบแหละแคลคูลัส1อาจจะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดจนกระทั่งเป็นข้อสอบได้ แต่ในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ เป็นตัวอย่างชนิดหนึ่ง ประโยชน์อนุพันธ์เนี่ยหาค่าสูงสุดต่ำสุด f(x) หาอนุพันธ์แล้วเนี่ยอนุพันธ์เป็น0ตรงไหน ฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลดสูงสุดสัมพัทธ์อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของอนุพันธ์ ผลการแปลง Laplace นั่นนะเรียนสูงขึ้นนั้นนะอินทิกรัลยากๆ error function นะ การแจกแจงความนั้นจะเป็นปกตินะฟังก์ชันนั้นจะอินทิเกรตยาก ก็จะเอาผลการแปลง Laplace มาช่วยนะสูตรนี้ อินทิเกรตเสร็จแล้วจะเป็นฟังก์ชันของโอเมก้า เขาก็เทียบสูตรกันว่าโครงสร้างขณะนี้นะจัดรูปพีชคณิต x dx แยกเป็นนะ dx กำลัง2ส่วน2เทียบโครงสร้างกันแล้วนะมันคือผลการแปลง Laplace ของเลข 1 ท่องจำสูตรได้ส่ง 1 ไปไหนไปที่ 1 ส่วน s ก็แปลว่าสูตรนี้เนี่ยอินทิเกรตแล้วเนี่ยจะติดเทอมโอเมก้าอยู่ มีค่าเป็น 2 ส่วนโอเมก้ามันผลการแปลง Laplace ก็มาช่วยในการหาสูตรนะที่ติดอยู่ในเทอมของสัญลักษณ์อินทิเกรตเรียนอนุพันธ์แล้วก็ต้องมีอินทิเกรตผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกันส่งไปก็ต้องส่งกลับ f ส่งไป g อินทิเกรต g ได้ f นะแต่ว่า ต้องพูดในความหมายของปฏิยานุพันธ์นะ อนุพันธ์ f ตัวเล็กเป็น g ตัวเล็ก อินทิเกรตกลับมาต้องเป็น fx บวกค่าคงตัว diff x กำลัง2นี่ 2x แต่ถ้าอินทิเกรต 2x ต้องได้เป็น x กำลัง2บวก c อันนี้นักเรียนม.6 รู้มาต้องนานละเปรียบเทียบกันผลการแปลง Laplace ส่งไปส่งกลับ เพราะฉะนั้นถ้า f ตัวใหญ่ s มาจาก f ตัวเล็ก L inverse ของ f ตัวใหญ่ก็ต้อง f ตัวเล็ก ผลการแปลง sin ได้ตัวนี้ ตัวนี้ส่งกลับไปที่ไหนก็ต้องส่งกลับไปที่ sin x อันนี้เป็นสูตรท่องจำในวิชาสมการเชิงอนุนะเหมือนกับสูตรท่องจำของนักเรียนม.6 อินทิเกรต 2x ได้อะไรในสูตรท่องจำผลการแปลงผกผัน L inverse ของ 1 ส่วน s กำลัง2บวก1คืออะไร สมการเชิงอนุพันธ์บอกท่องจำได้เลย เปรียบเทียบให้นะการหาค่าเนี่ยอินทิเกรตนั้นนะทำยังไงจัดรูปให้เหมาะสมและส่งค่า 2x บวก1เนี่ยเราก็เปลี่ยน dx เป็น d ของ 2x บวก1หารด้วย2อินทิเกรตเลยก็ได้นะ จากบรรทัดนี้บรรทัดนี้ก็ได้ตอนนี้สอนหนังสืออยู่ เปลี่ยนตัวแปร v v กำลัง3ก็เป็น v กำลัง4ส่วน4ก็เป็น v กำลัง4ส่วน8แทนค่า v กลับที่เดิม ส่วนใหญ่ที่นิสิตทำกันก็จากตัวนี้แวะที่นี่หน่อยหนึ่งแล้วก็มาบรรทัดสุดท้ายเลยหลักคิดเหมือนกันเลย ผลการแปลง Laplace คือจัดรูปให้เหมาะสมตรงกับสูตรที่อ้างอิงแล้วส่งกลับ อันนี้ก็สอนอยู่ในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นะ หนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 2 พูดเรื่องนี้ไว้เนี่ยไปอ่านได้ หรือไปดูคลิปที่จัดทำไว้ให้ก็ได้ คุณสมบัติเชิงเส้นเนี่ยอินทิเกรตตัวเนี้ยเนี่ยอินทิเกรต c1f c2g แยกได้ นักเรียนม.6 อินทิเกรตได้เลยนะ ลืมไปว่าอันนี้เรียกคุณสมบัติเชิงเส้น ผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกันนะมีคุณสมบัติเชิงเส้น ฟังก์ชันยากๆแบบนี้เขาต้องแยกส่วน หลักคิดก็คือ แยกเป็นนะผลบวกของเศษส่วนย่อย คำว่าผลบวกของเศษส่วนย่อยนั้นน่ะเรียนกันในวิชาแคลคูลัสนักเรียนม.ปลายก็แยกได้พอตรงกับสูตรที่เราท่องจำแล้วนะ1ส่วน s กำลัง2ส่งไปที่ไหนส่งไปที่ x 3ส่วน s กำลัง2บวก9ส่งกลับมาที่ไหนส่งมาที่ sin 3x อันนี้เป็นท่องจำสูตร เหมือนกับตัวเนี้ยนะท่องจำ x กำลัง3ได้อะไรอินทิเกรต x กำลัง5ได้อะไรนี่ก็ท่องจำผลการแปลง Laplace เหมือนกันส่งไปส่งกลับท่องจำสูตรใช้งานเปรียบเทียบให้เห็นอีกลักษณะหนึ่งนะเทคนิคอินทิเกรตแยกเป็นเศษส่วนย่อย แยกเป็นเศษส่วนย่อยแล้วเนี่ยอินทิเกรตตัวนี้ได้ log absolute x บวก1อินทิเกรตตัวนี้ได้ log absolute x บวก3ผลการแปลง Laplace ก็เหมือนกันนะถ้าอยากหาว่าพจน์นี้ส่งกลับไปที่ไหนแยกเป็นผลบวกเศษส่วนย่อยเนี่ยไปดูในหนังสือได้เลยนะสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่2เทียบสูตรให้ดีแล้วส่งกลับตัวนี้ส่งกลับไปที่ไหนเนี่ยเทียบสูตรแล้วส่งกลับมีทั้งสูตรมีทั้งคุณสมบัติประโยชน์ของเนี่ยตัวดำเนินการอินทิเกรตเนี่ยเรียกชื่อยากๆนะอินทิเกรตแบบเด็กม.6 นี่แหละหาพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึง4ฟังก์ชันนี้ก็พื้นที่ใต้โค้งเนี่ย128ส่วน3ผลการแปลง Laplace เนี่ย ช่วยในการแก้สมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยคำว่าสมการเชิงอนุพันธ์นั้นน่ะเรียนกันในระดับแคลคูลัส1นะสมการเชิงเส้นสมการเอกพันธ์ก็มีกล่าวไว้ในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่1นะแต่พอเล่มที่2เรียนสูงขึ้นก็การหาผลเฉลยนะฟังก์ชันที่ยากขึ้นก็สามารถนำผลการแปลง Laplace มาใช้ได้คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำผลการแปลง Laplace สมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่2นะก็ไม่อ่านให้ฟังทุกบรรทัดอ่ะนะใครเรียนเรื่องนี้จริงก็ไปอ่านหนังสือหรือไม่ก็ไปดูคลิปที่บันทึกไว้ให้ดูแล้ว นะครับว่าคลิปที่บันทึกไว้ให้ดูแล้วจัดทำเป็น playlist เลยนะ เข้าไปที่ playlist ตัวนี้นะมีทั้งผลการแปลง Laplace ตั้งแต่บทนิยามเริ่มต้นนะจนกระทั่งสิ้นสุดประยุกต์ใช้งานนะแล้วก็มีเรื่องผลการแปลง Z นิสิตสาขาวิศวะไฟฟ้าเนี่ยนะก็จะเรียนผลการแปลง Z ด้วย นะก็มี 2 อันไปดูใน playlist นี้ได้ เครื่องคิดเลขนะ Wolfram Alpha หาอนุพันธ์ได้ GeoGebra หาผลการแปลง Laplace ได้ ทั้งคู่เนี่ยหาผลการแปลง Laplace ได้ นะอันนี้ก็ดูให้ดีนะนี่รู้แล้วตั้งแต่นักเรียนม.6 x กำลัง4 diff ได้อะไร 4x กำลัง3 7x diff ได้อะไรได้7เฉยๆนะ อันนี้ก็แคลคูลัส1เพราะเป็น e กำลัง x diff ผลคูณ ผลการแปลง Laplace ไซน์ส่งไปที่ไหน1ส่วน x กำลัง2บวก1ผลการแปลงผกผันมันก็ต้องส่งกลับ1ส่วน x กำลัง2บวก1ก็ต้องส่งกลับมาที่ sin x อันนี้คือเครื่องคิดเลข GeoGebra เนี่ยหรือเครื่องคิดเลขฟรีก็ได้นะอันนี้คือ Maxima ไปดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีขึ้นมาใช้งานได้เลย Laplace ผกผันหาได้ทั้งนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำ หนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่2แนะนำนะ playlist ผลการแปลง Laplace ไปดูได้เลยนะแล้วก็ตำราที่เขียนเรื่องผลการแปลง Laplace ครบตามหลักสูตรที่ทุกคน เรียนกันติดตามคลิปต่อไปได้ สวัสดีครับ